สอบถามในเชิงกฎหมายครับ ถ้าสมมุติผมจะซื้อบริการทางเพศจากเมียตัวเอง ถือว่าเป็นการค้าประเวณีไหมครับ ถ้ามีการจ่ายเงินเพื่อขอมีเพศสัมพันธ์กับเมียตัวเอง ถือว่าผิดกฎหมายค้าประเวณีไหมครับ อันนี้สอบถามในเชิงแง่กฎหมายนะครับ แต่ไม่ได้ไปจ่ายเงินให้ผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ได้เป็นภรรยาของตนนะครับ เป็นเมียที่อยู่กินกันมาครับ คือในกรณีที่เมียไม่อยากทำการบ้าน แต่ผัวเร้ารื้ออยากมีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่เมียไม่ยอม ผัวเลยใช้วิธีขอเจรจาขอตกลงจ่ายเงินในการมีเพศสัมพันธ์ด้วย เป็นครั้งครั้งๆไป เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ภรรยาสมยอมกระทำการมีเพศสัมพันธ์ ผลประโยชน์ต่างตอบแทน มีการจ่ายเงินกันจริง แบบนี้จะถือว่าผิดกฎหมาย การค้าประเวณีไหมครับ สมมุติถ้าเกิดมีปัญหา ให้การเจรจาไม่เป็นไปตามข้อตกลงกัน ยกตัวอย่างเช่น เมียทำใบเสนอราคามาให้ผมว่า รอบนี้ค่าบริการ สองพันห้าร้อย บาท แต่หลังใช้บริการ ผมกลับพลิกลิ้นจ่ายให้เธอแค่ ห้าร้อย บาทแบบนี้ เมียผมสามารถฟ้องทางกฎหมายได้ไหมครับ ย้ำนะครับ เป็นเรื่องสมมุติถกประเด็นกรณีศึกษาความรู้เชิงกฎหมายนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นกรณีศึกษาครับ อันนี้ถามเป็นความรู้ในเชิงกฎหมายจริงจังครับ เพื่อนๆคิดว่าผิดกฎหมายไหมครับแบบนี้